สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ ทุ่งข้าวของพ่อนะคะ ด้วยวันนี้จะต้องไปเก็บมะเขือพวง ไปส่งที่ตลาดแทนคุณแม่นะคะ แล้วก็บริเวณนี้เป็นทางผ่านนะคะ ซึ่งจะต้องไปเก็บมะเขือพวง อดใจไม่ได้นะคะ ที่จะต้องให้มาดูบรรยากาศสีเขียว ได้สัมผัสบรรยากาศดีๆ แล้วก็ความสดชื่นนะคะ ของเช้าวันนี้นะคะ วันนี้อากาศดีมากเลย แล้วก็ฝนไม่ตกนะคะ แต่เมื่อคืนนะฝนจะตกอยู่นะคะ อากาศดีจริงๆนะคะ ก็เลยพามา ดูและชมบรรยากาศเขียวๆก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเก็บมะเขือพวงนะคะ ก็ ตอนนี้นะคะ บริเวณด้านหน้าเนี่ยค่ะ จะเป็นภูเขานะคะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ภูเขา รู้สึกว่าจะมีข้างบนมีรังนกด้วยอ่ะ นะคะ ก็เดี๋ยว ชื่อให้ดูบรรยากาศนะคะ นี่นะคะ ก็จะเป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ ก็จะมีเมฆ ไม่ใช่เมฆสิ น่าจะเป็นละออง เหมือนมีความชื้นเยอะอะค่ะ แล้วก็จะเป็นเกิดเป็นไอหมอกนะคะ บริเวณภูเขาด้านหน้านี้นะคะ อากาศดีจริงๆนะคะ ให้ดูความเขียวความสดชื่นนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวจะต้องไปเก็บมะเขือพวงแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงบ่ายเอาไปฝากญาติขายนะคะ มะเขือพวงตอนนี้ของคุณแม่ก็เยอะอยู่เหมือนกันนะคะ จะต้องไปเก็บเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้ก็คงจะแบบ แก่ทิ้งไปเฉยๆนะคะ ค่ะก็ให้ดูบรรยากาศก่อนนะคะ ชื่อ บริเวณตืดตืดตืด ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีจะต้องไปเก็บมะเขือพวงแล้ว เดี๋ยวเราไปเก็บมะเขือพวงด้วยกันนะคะ ค่ะ กว่าจะไปถึงค่ะ กว่าจะไปถึงสวน มะเขือพวงของแม่ก็แวะดูน้ำตกขนาดเล็กก่อนนะคะ ดูว่า นี่คือที่ดักปลาของชาวบ้านนะคะ เขาเรียกว่าภาษาหล่มเรียกว่าอีตงนะคะ ก็คือให้ปลากระโดดลงไปแล้วเขาก็จะติดค้างนะคะ แล้วก็ชาวบ้านก็จะมาจับปลาได้ง่าย ๆนะคะ ค่ะ ก็อันนี้ก็คือเป็น น้ำช่วงนี้กำลังมาเลยนะคะ เยอะด้วยนะคะ แล้วก็ เริ่มจะมีปลาแล้วนะคะ มีหอยด้วย เห็นไหมคะ นี่ ไม่รู้ว่าเป็นหอยอะไรนะ ไม่ได้จับนะคะ ขอไม่จับนะคะ ก็เดี๋ยว ชืบ ค่ะน้ำตรงนี้มาจากแม่น้ำชลประทานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถั่ว ไม่รู้ว่าเป็นถั่วอะไรนะ แต่ว่างามมากเลย ชึบ ให้ดูความเขียวความสดชื่น ค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีขอตัวไปเก็บมะเขือพวงก่อนนะคะ พี่โด้เร็ว ไม่มีพี่โด้เราก็ไปกันมากับบุ้งมาเร็ว ที่เก็บมะเขือพวงก็จะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะ ในระหว่างทางที่เรามาเก็บมะเขือพวงเราก็จะเห็นบรรยากาศแบบ บ้านๆเนาะก็จะมีแมลงมีผีเสื้อลายสวยๆนะคะ ให้เราได้ดูนะคะ ก็ ช่วยให้เรารู้สึกสดชื่นแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยเลยเห็นธรรมชาติแบบเล็กๆชีวิตเล็กๆที่อยู่บริเวณใกล้ๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ เลยทำให้เราแบบเพลิดเพลินเนาะกับบรรยากาศแบบนี้นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีต้องปล่อยให้เขาบินไปหาพ่อหาแม่เขาแล้วนะคะ น่าจะเป็นผีเสื้อที่ เพิ่งออกจาก ฟักตัวหรือเปล่า เพราะว่าดูเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีต้องปล่อยเขาไปแล้วนะคะ ไปเลย ชึบ นี่น่ารักไหมคะ ค่ะก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาอยู่เองตามธรรมชาตินะคะ แถวนี้ผีเสื้อเยอะเพราะว่าผลไม้เราไม่มีเวลามาเก็บเกี่ยวนะคะ ก็เลย มาออกไข่นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บมะเขือพวงกันนะคะ
มะเขือพวงที่มาเก็บมันเยอะ
ขนาดไหน นะคะ มันดกมากเลย ค่ะนี่คือมะเขือพวงที่จะต้องมาเก็บให้กับคุณแม่นะคะ ซึ่งมีทั้งหมดประมาณ10 กว่าต้น หรือเปล่านะคะ บริเวณนี้มีอยู่5นะคะ แล้วก็บริเวณระหว่างทางไปด้วยอีก5ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ปลูกแบบตั้งใจนะคะ แต่ว่า ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีใดๆนะคะ ให้ขึ้นเองตามธรรมชาติเลยนะคะ ค่ะดูสิคะ ดกแล้วก็เยอะมากเลยนะคะคือพี่ตีก็เลยจะต้องมาเก็บแทนคุณแม่ไปก่อน แล้วก็เอาไปส่ง ญาตินะคะ ฝากญาติๆให้ขายให้นะคะ ซึ่งก็ มันเยอะมันน่าจะได้หลายกิโลอยู่นะคะ ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แทบทุกต้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวพี่ตีเริ่มทำการเก็บก่อนนะคะ เก็บแบบง่ายๆเลยนะคะ ก็ใช้ กรรไกรตัดนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะออกดอก ใหม่อยู่เรื่อยๆนะคะนี่พี่ตีก็ ทำการตัดแบบนี้เลยนะคะ ค่ะจะให้ดูว่ามะเขือพวงของแม่ที่ปลูกไว้เนี่ยต้นมันทำไมสูงจังเลยอะคะเพราะว่าอายุมันแค่ปีเดียวเองอะค่ะต้นสูงมากเลย ชืบจะได้ใช้ไม้สอยเอาหรือเปล่า <laughs> สูงมากเลย นะคะเพราะว่าจริงได้ถามแม่แล้วแหละแม่ นู่น อยู่บนยอดนู่นก็มีอะค่ะ มี ตรงมุมนี้ แม่ใช้มูลไส้เดือนนะคะแล้วก็น้ำหมักปลา มาใส่รถเขาอะค่ะต้นมันก็เลยสูง สูงมากเลยอายุแค่ปีเดียวเอง ก็พี่ตีก็คงจะ จับเขาโค้งลงมาแล้วก็เก็บนะคะไม่ต้องถึงกับขั้นต้องใช้ไม้สอยแต่ว่าให้ดูว่า มะเขือพวงของแม่นะต้นเขาสูง <laughs> อายุแค่ปีเดียวเองสูงมากเลย ชื่อเดี๋ยวพี่ตีเก็บต่อก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วอะค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องทำการชั่งกิโลเพื่อที่จะเอาไปส่งที่ตลาดนะคะ นี่ นะคะ นี่ค่ะ ถังหนึ่งล้นขึ้นมาแล้วอะค่ะ ก็เดี๋ยวพี่ตีทำการเก็บต่อก่อนนะคะ ค่ะอยากให้เห็นบรรยากาศด้านหลังนะคะ ช่วงนี้นะคะฝนกำลังมาเลยนะคะ อากาศดีมากนะคะ ก็พี่ตีได้ทำการเก็บ มะเขือพวงมาแล้วนะคะ ได้มาก็ประมาณ1ถัง เยอะไหมคะ เยอะมากเลยนะคะ ซึ่งยังเก็บไม่หมดนะคะ จะมีอยู่อีกประมาณ5ต้นที่อยู่ด้านหลังของบ้านนะคะ เดี๋ยวพี่ตีจะต้องไปเก็บแล้วนะคะ ฝนก็ตกด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ตีก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ เอามาให้ดูก่อน แล้วก็ นี่ผักกระถิน แม่อยากกินส้มตำมื้อเที่ยงก็เดี๋ยวทำส้มตำทานกันค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ